เฮาให้โชค สวัสดีพี่สู่ผู้ทุกคนครับผม เป็นจังได๋เนาะพี่น้องเฮาโชคหมานกับเซียนบ้านนาบ่เนาะเข้า51ตรงๆเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนามันออกกันบนนั่น177ล่างก็คือ51เนาะพี่น้อง ของเซียนบ้านนานี่คือเข้าตัวร่อง เข้าตรงๆเนาะพี่น้อง51ตรงๆเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักนะพี่น้องกับบนล่างไปกลับเป็นว่ามันก็เข้า51ตรง ของเซียนบ้านนา เข้าตัวร่องเด้อพี่น้อง เพิ่นให้เน้น4เพิ่นเน้น4ร่องหาเข้าตัวร่อง แต่เพิ่นก็เน้นหาอยู่ แต่เพิ่นมาเน้นหา3มาเข้าหา1ตัวร่องพี่น้อง เอา ตามกันต่อพี่น้อง เซียนบ้านนา เข้า51ตรงๆ เข้าตัวร่อง มาเบิ่งกัน ของเซียนบ้านนา วันพุธที่30งวดสุดท้ายแล้ว งวดสุดท้ายของเดือนซื้อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่เซาหมุนง่ายเด้ ต้องเขียนคู่มือต้องเขียนทุกงวดที่พี่น้องว่าลาว กสัน FC เข้าใจว่า รัฐบาลไทยบ่แม่นเด้พี่น้อง เซียนบ้านนา เลขวิ่นบนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ8 8กับ9 0 1 2เลขติดเลขวิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามานำกันอีกเด้อ02 วิ่งบนล่าง 8 8กับ9วิ่งลูด8กับ9เพิ่นเน้นให้8ก็มาเร็วแน่เนาะพี่น้องมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณก็ เลี้ยวปึ๊บก็คำนวณปั๊บเพิ่นก็ส่งมาให้โลด ไว้พี่น้องมัน จะกำไรมาจากวัดปู่ศิลาหมดที่พี่น้อง แต่ FC บ่เห็นหรอก กำไรมีแต่มาจากวัดปู่ศิลาพี่น้องเห็นบ่ งวดนี้ล่ะ กำไรแท้ๆแล้วนี่ใส่แล้วนี่8ของเซียนมันหน้านี่ จับคู่ก็ตามนี่แหละพี่น้อง อย่าว่าเฮ็ดเหรียญได้อพี่น้องเด้อ90 91อยากได้ของดีต้องใจเย็นๆ92อย่าไปซีเรียส80 81 82ส่วนเลข3ตัว3 8 2 5 9 1เลขสามตัว มาเบิ่งตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นเน้นให้ 82 91เน้นสองคู่ โอ้ระวังเด้อพี่น้องอยู่มุมนี่ละหาหนึ่ง ระวังตัวกันตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่บ่ได้เข้าตัวเน้นเด้เมื่อคืนนี่เข้าตัวรอง เน้น82 91นี่แหละ แตกสามตัวได้แม่ นะพี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับเด้อตรงระบาดนี่เขียนแล้วล่ะ วันพุธที่30ตุลา2567ลาวเซียนบ้านนา เลขวินนี่ก็มากันได้เด้อพี่น้องเด้อ8กับ9นี่8 9 0 1 2วิ่ง8กับ9เพิ่นเน้น8 90 91 92 80 81 82เพิ่นเน้นให้9 1 8 2เน้นติดทั้ง8ทั้ง9แล้วพี่น้องเด้อ เลข3ตัวนี่382 591เอาคอยแตก3ตัว ให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภนำ เอาขอบุญขอบคุณเซียนมาหน้าหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม